สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงความรักเดือนตุลาคม 2567 กันค่ะ สำหรับวันเดือนเกิดในแต่ละลัคนาราศี ถ้าไม่แน่ใจไปดูที่คอมเมนต์แรกได้เลยนะคะ พิมพ์ไว้แล้วเรียบร้อย โอเค ขอ 5 ใบแรกให้กับชาวเมษนะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Fool ค่ะ ตั้งแต่ใบแรกเลย ใบที่ 2 เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ใบที่ 3 เป็นไพ่ 6 เหรียญ Chariot ก็มา แล้วก็เป็นไพ่ The Lover ค่ะ โอ้ ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังโสดอยู่ไม่ได้มีคนคุยนะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบรักจากการเดินทางนะคะ ไพ่ The Fool ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเนี่ย เป็นนักเดินทาง Chariot นะคะ เป็นนักเดินทางอีกเช่นกันนะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้เนี่ย เพราะอะไร Chariot ขึ้นมาเดินทางจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาพบกันนะ The Fool ขึ้นมาชาวเมษตอนนี้คุณกำลังโสดอยู่หรือเปล่า หรือว่าคนที่กำลังจะเข้ามานะ เป็นคนโสดเนี่ย เป็นคนโสดนะคะ มามอบความรักให้ เพราะ The Lover ขึ้นมา คนคนนี้หรือว่าคุณอาจจะเคยผิดหวังกับความรักมาอย่างรุนแรงมากๆเลยนะ เพราะ The Fool เนี่ยคือได้หลุดออกมาจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic ให้ The Fool มาตั้งแต่ใบแรกคนที่กำลังจะเข้ามาอาจจะเป็นคนชอบหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆ รักการท่องเที่ยว อาจจะเป็นคนขี้เบื่อนะคะ เป็นคนชอบเสี่ยงนะ หรือว่าเป็นคนที่เดินทางเกี่ยวกับการหาเงินก็ได้ การงานของเขาอาจจะมีการเดินทาง เยอะเอาซะหน่อยหนึ่ง เพราะอัศวินถือเหรียญเนี่ย อัศวินมันต้องควบมา เป็นการเดินทาง แล้วยิ่งมี Chariot เนี่ยเกี่ยวกับการเดินทาง เช่นกัน การที่คุณได้พบเจอกับเขา เขาอาจจะเดินทางมาทำงานนะคะ เรามาพบเจอกับคุณ หรือว่าคุณมีการเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เดินทางการท่องเที่ยวก็ได้ หรือว่าการทำงานแล้วมีการพบรักกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ เป็นคนในประเทศเดียวกันเนี่ยแหละ แต่ว่ามีการเดินทางข้ามอำเภอข้ามจังหวัดอะไรพวกนี้ 6 เหรียญ 6 เหรียญเนี่ยคือการได้พบคู่บุญคู่อุปถัมภ์นะ มันจะมีไพ่ในสำรับยิปซีประมาณ 3-4 ใบนะคะ แล้ว 6 เหรียญเป็นหนึ่งในนั้น หรือว่าคนเนี้ยเขามีเมตตาจิตต่อเพื่อนมนุษย์ก็ได้ เห็นคนตกทุกข์ได้ยาก เห็นคนลำบากเนี่ยชอบยื่นมือเข้าช่วย หรือว่าเป็นคนอุปถัมภ์คู่ก็ได้ค่ะ 6 เหรียญขึ้นมา Chariot เนี่ยเด่นเรื่องชาวต่างชาตินะ ไพ่ใบนี้มีชาวกรกฎเป็นชาวประจำไพ่ แต่คนเข้ามาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นชาวกรกฎหรือว่าชาวมิถุนแบบ The Lover นะคะ ลักษณะเด่นของ Chariot เลยเนี่ยเป็นคนที่พิถีพิถันกับทุกๆเรื่องเลย การกินการอยู่ การแต่งตัวการทำงานเนี่ยเป็นคนเอาจริงเอาจังกับการทำงานมากพอสมควรนะ จะผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยนะคะ Chariot ขึ้นมาอัศวินถือเหรียญขึ้นมาเนี่ยเป็นคนแน่วแน่ เป็นคนมุ่งมั่น เป็นคนไม่ชอบหยุดนิ่งอยู่กับที่เนี่ยทำอะไรทำจริงจัง เอาจริงเอาจัง มีอุดมการณ์ในการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงาน มีวาทศิลป์ที่ดีในการพูดจาก็ได้นะคะ พูดเราต้องได้เงินเนี่ยนะคะ ไปที่ไหนทำอะไรนะ คิดถึงเรื่องธุรกิจนะคะ คิดถึงเรื่องเงินทอง คิดถึงเรื่องการทำงาน หรือว่าเป็นคนที่ต่อสู้กับชีวิตมากพอสมควรเลยนะคะ Fool ขึ้นมากับ The Lover ขึ้นมาไพ่ทั้งสองใบนี้ มีชาวธาตุลมนะคะ เป็นชาวประจำไพ่ ออกจะเป็นคนขี้เบื่อเอาหน่อยๆนะเป็นคนให้ความสำคัญกับคนรักก็ได้ หรือว่าเป็นคนมีเสน่ห์มากๆ เป็นคนโรแมนติกก็ได้นะคะ The Lover ขึ้นมา โอเค อลิสขออีก 5 ใบให้กับชาวเมษนะ ใบแรกขึ้นมาไพ่ The Hierophant ค่ะ ใบที่ 2 เป็นไพ่ 6 ถ้วย มีการพบรักนะคะ 4 ไม้เท้าก็มานะคะ Four of Wands แล้วเป็นไพ่ The Sun โอ้ ได้ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับขึ้นมาเลยนะคะ The Moon ก็มานะ พระจันทร์แล้วก็พระอาทิตย์เลยนะคะ โอเค เรามาดูกันที่ไพ่ The Hierophant กันก่อน The Hierophant เนี่ยมีชาวพฤษภนะ เป็นชาวประจำไพ่นะคะ จะเป็นคนที่เชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษ นับถือศาสนา เคร่งในศาสนาก็ได้ เป็นคนที่มีสติปัญญา มีความเฉลียวฉลาด หรือว่าเป็นคนที่มีโรคส่วนตัวสูงก็ได้ ชอบความเป็นส่วนตัว แล้วก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวสถาบันครอบครัวมากๆเลยไพ่ The Hierophant ขึ้นมา อาจจะมีอายุต่างจากคุณค่อนข้างเยอะซะหน่อยนะคะ มีแก็ปเรื่องอายุ ส่วนใหญ่เขาบอกว่ามันต้องบวก 15 นะอลิสเห็นว่าแบบบวก 10 ก็ได้นะ แล้วไพ่ 6 ถ้วยขึ้นมา 6 ถ้วยเนี่ยมี 2 ความหมายนะ คือเป็นรักใหม่ได้เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์สุดๆนะคะ หรือว่าเป็นรักเก่าได้เช่นกัน มีความต่างเรื่องอายุได้ แต่เข้ามาแล้วทำให้คุณแบบสุขกายสบายใจนะ คือมีเด็กถือถ้วยถือความรักมามอบให้คุณนะคะ แล้วเป็นไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมา โอ้โห เป็นไพ่ของพิธีเฉลิมฉลองนะ ถ้าไม่ได้เปิดด้านความรักนะ คือการมีพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคนมาร่วมเฉลิมฉลองกับคุณนะ แต่อันนี้สำหรับความรักมันคือพิธีแต่งงานเพื่อนๆนะคะ แล้วไพ่ The Hierophant เนี่ยก็เป็นไพ่พิธีแต่งงานนะ เป็นไพ่คนโสดก็ได้นะคะ หรือว่าไพ่ของการมีพิธีแต่งงานก็ได้ คือมีบาทหลวง มีพระมาทำพิธีทางศาสนาให้ ไพ่คนโสดขึ้นมาเนี่ยทั้ง The Fool แล้วก็ The Hierophant เลยนะคะ คนที่เข้ามาจะบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนไขว่คว้าหาความรักนะ โฟกัสหลักของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นด้านความรักซะด้วยซ้ำนะ เพราะไพ่ทั้งสองใบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วไพ่ The Sun โอ้โห คนคนนี้เป็นคนดวงเฮงก็ได้ เป็นแสงสว่างให้กับชีวิตคุณนะคะ คนคนนี้ต้องมีอะไรดีสักอย่างหนึ่ง ถ้าไม่เรียนเก่งมากๆนะ Hierophant ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ของคนมีสติปัญญา ส่วนใหญ่มันคือความหมายหนึ่งนะเพื่อนๆ ก็คือคนที่จบระดับด็อกเตอร์อะไรพวกนี้ แต่ว่าถ้าคนที่เข้ามาไม่ได้จบปริญญาโทปริญญาเอก เขาต้องเป็นคนที่มีสติปัญญาความรู้มากๆ หรือว่าชอบพัฒนาตัวเองอยู่เสมอก็ได้ เป็นคนชอบอ่านหนังสือก็ได้ค่ะนะ หรือว่าเป็นคนที่มีฐานะการเงินที่ดีมากๆก็ได้นะคะ แล้วเหรียญเนี่ยขึ้นมาอัศวินถือเหรียญ เป็นคนที่ชอบทำงานหรือว่าหน้าที่การงานใหญ่โตในบริษัทก็ได้ หรือว่าเป็นคนหน้าตาดีก็ได้เพื่อนๆ บุคลิกดีหน้าตาดีเนี่ย Chariot ลักษณะเด่นเลยของ Chariot นะ คือเป็นคนที่มีบุคลิกดีมากๆนะคะ แล้ว The Sun ก็ขึ้นมาอีก ไพ่ใบนี้มีดาวอาทิตย์ เป็นดาวประจำไพ่ เพราะฉะนั้นเดินไปไหนทำอะไรเนี่ย ด้วยบุคลิกหน้าตาหรือว่าลักษณะท่าทางการแต่งตัวของเขา คนจะชอบมองนะ แล้วเป็นไพ่ The Moon ขึ้นมา คนคนนี้เป็นคนขี้เบื่อเนี่ยตั้งแต่ใบแรกขึ้นมาเลยนะคะ The Fool เนี่ยเป็นคนขี้เบื่อจะต้องทำนู่นทำนี่นะคะ ไปที่เดิมร้านเดิมๆเดินห้างเดิมๆแบบเนี้ยไม่ค่อยได้ แล้วยิ่งอัศวินเนี่ยขึ้นมาเน้นย้ำคือมันต้องมีการเดินทาง มันต้องมีการควบมา แล้วยิ่ง Chariot เนี่ยขึ้นมาอีก ไปนู่นทำนี่นะคะ คิดแล้วทำเลยไม่ค่อยนั่งแช่อะไรนานๆ The Moon เนี่ยก็ขึ้นมาเน้นย้ำอีก หรือว่าเป็นคนขี้เหงาก็ได้นะโดยเฉพาะเย็นๆนะคะ พลบค่ำเนี่ยมีการขี้เหงาหรือว่าจริงๆเป็นไพ่ของการย้ายถิ่นฐานได้นะ เขาอาจจะมีการย้ายถิ่นจากที่ใดที่หนึ่งนะคะ เรามาพบเจอกับคุณ ไพ่ใบนี้เด่นมากๆ จะเป็นการเปลี่ยนงาน การเปลี่ยนประเทศ การเปลี่ยนจังหวัด การเปลี่ยนเคหสถาน แล้วมีการพบเจอกันก็ได้ หรือว่าชาวเมษเองเนี่ยแหละ มีการเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตคุณ มีการเดินทาง ไพ่การเดินทางเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างหลายใบ แล้วมีการพบรักกันได้เช่นกันค่ะ โอเค ขออีก 5 ใบให้กับชาวเมษนะคะ The Hangman ขึ้นมานะคะ ใบที่ 2 การเดินทางอีกแล้วค่ะ 3 ไม้เท้า ใบที่ 3 8 ถ้วย ไพ่ของการพลัดถิ่นอีกแล้ว 8 ไม้เท้าก็เดินทางนะคะเพื่อนๆ แล้วควีนถือไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยเป็นคนทำงานเก่ง เรามาดูไพ่ใบแรกกันก่อนเลยเป็นไพ่ The Hangman นะคะ คนคนนี้อาจจะเคยสูญเสียอะไรบางอย่างในชีวิต จะเป็นคนรักก็ได้นะ อาจจะเคยผิดหวังกับความรักมามากๆนะคะ แล้วตอนนี้อยู่เป็นโสดเนี่ย เพราะอะไร Fool นะคะ ไพ่ The Fool ขึ้นมาใบแรกคือหลุดพ้นอะไรออกมาจากอะไรบางอย่างนะคะ แล้วอยู่เป็นโสด แล้วไพ่The Hierophant ก็ขึ้นมาเนี่ยครองตัวเป็นโสดอย่างยาวนานมากๆเลยนะคะ ยังไม่ตกลงปรงใจเนี่ย ทั้งสองใบนี้นะ เป็นคนที่เลือกมาก เกี่ยวกับด้านความรัก เกี่ยวกับคนรักพอสมควร ให้ความสำคัญนะคะ ไม่ใช่ใครก็ได้ที่เข้ามา แล้วยิ่งมี Chariot ขึ้นมาอีกเนี่ย เป็นคนที่พิถีพิถันกับทุกๆเรื่องเลย การกิน การอยู่ การใช้ชีวิต โดยเฉพาะคนรัก ถ้าเข้ามาแล้วมันไม่ตอบโจทย์ชีวิต แล้วมันไม่ match กับไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ย เขาก็ยังไม่เลือกเนี่ยนะคะ เขาอาจจะรอคอยความรักอยู่ เพราะ The Hangman ขึ้นมา หรือว่าชาวเมษเองกำลังรอคอยความรักอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วไพ่ใบที่2ขึ้นมาเป็นไพ่3ไม้เท้า คือไพ่ของการเดินทางเนี่ย มีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ แล้วมีการพบเจอกัน หรือว่าคนเนี้ยเป็นคนมีวาทศิลป์ดีในการพูด จริงๆไพ่แต่ละใบเนี่ยสามารถบ่งบอกอาชีพได้นะคะเพื่อนๆ แต่อลิสขอไม่ลงลึกนะ แต่3ไม้เท้าเนี่ยมันขึ้นมาเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์ คนที่พูดเก่งจะด้วยทำงานเซลล์ก็ได้เพื่อนๆนะ แล้วยิ่งมี Chariot เนี่ยนะคะ เป็นนักการทูตไพ่ใบเนี่ยคือเป็นคนที่พูดมีวาทศิลป์ดี เจรจาทางธุรกิจเก่ง แล้วยิ่งควีนถือไม้เท้าขึ้นมาอีกนะ การเจรจาการทำงานนะคะ ดีมากๆ มีภาวะผู้นำสูงค่ะนะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ได้8ถ้วยขึ้นมา ไพ่8ถ้วยเนี่ยมี2ความหมายนะ เอาความหมายดีก่อนละกันนะคะ ความหมายดีคือ รักกันแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะอะไรอาจจะมีระยะทางเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ อย่างที่บอกเลยไพ่ใบนี้นะคะ เด่นมากๆ Chariot เนี่ยคือเป็นคนมาจากต่างถิ่นแดนไกล เป็นชาวต่างชาติเนี่ยเด่นมากๆ เพราะว่ามีระยะทางเกิดขึ้นทำให้ช่วงเดทกันในช่วงแรกอาจจะไม่ได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน เป็นไพ่ของการคิดถึง เป็นไพ่ของการพลัดถิ่นฐาน แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ย The Moon ขึ้นมาอีก คือความคิดถึงน่ะ ความเหงาความคิดถึงตอนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ หรือว่าถ้าเป็นความหมายไม่ดีนะ คนที่เข้ามาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในด้านความรักก็ได้ มีรักที่ไรผิดหวังทุกทีเลยนะคะ รักที่ไม่ราบรื่น มีมือที่3ก็ได้นะ เข้ามาแทรกกลาง หรือว่าเป็นชาวเมษเองเนี่ยแหละ ที่ มีรักที่ไรก็ผิดหวังทุกทีนะคะ 8ถ้วยมันเลยขึ้นมา แล้วเป็นไพ่8ไม้เท้า โอ้โห 8ถ้วยก็มา 8ไม้เท้าขึ้นมา 8ไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของการเดินทางอีกแล้วนะคะ มีการติดต่อสื่อสารจากแดนไกล มีการใช้อุปกรณ์สื่อสารกันเกิดขึ้นนะคะ มีการแชท มีการใช้มือถือ มีการ text message กันอะไรพวกนี้ เลยบอกว่า รักทางไกลนะคะ มีการเดินทาง มีระยะทางเนี่ยค่อนข้างเด็ดเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นชาวต่างชาติเสมอไป คนที่อยู่ในประเทศเดียวกันก็ได้ แต่ว่าอยู่ต่างทิศต่างที่ต่างถิ่นกัน มันต้องมีการเดินทางนะคะ มันต้องมีการใช้อุปกรณ์สื่อสารเนี่ย แล้วทำให้มีการคิดถึงกันอยู่ตลอด เพราะ8ถ้วยขึ้นมาแล้วก็ไพ่ The Moon ขึ้นมาค่ะ ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็นควีนถือไม้เท้า เป็นคนทำงานเก่งนะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็ได้ หรือว่ามีตำแหน่งใหญ่โตในบริษัทก็ได้ หรือว่ามีกิจการส่วนตัวเป็นของเขาเองก็ได้นะคะ หรือว่าการทำงานของเขาเนี่ยมีการเดินทางอยู่บ่อยๆนะก็ได้อลิสขอยกตัวอย่างละกัน ถ้าอัศวินถือเหรียญขึ้นมา แต่ว่าไม่ได้จำเป็นเลยนะคะ แค่เป็นตัวอย่างเฉยๆ วิศวกรอย่างเงี้ยต้องมีการเดินทางนะคะ ขนส่งต่างชาติที่จะต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาทำงานที่ประเทศไทย หรือว่าคุณมีการย้ายถิ่นฐานไปที่ที่อื่น จังหวัดอื่น ประเทศอื่น แล้วมีการพบเจอกันก็ได้ค่ะขอไพ่5ใบนะคะ เป็น mini oracle ให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ตรงไม่ตรงกับเพื่อนๆมาคอมเมนต์กันได้ หรือว่ายังไม่ได้พบเจอคนแบบนี้ หรือว่าคุณมีเกณฑ์การเดินทางหรือเปล่าเอาอย่างนี้นะคะ ก่อนสิ้นปี คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบรักแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าคุณมีการเดินทางหรือว่าต้องมีการเปลี่ยนงานอะไรพวกนี้นะคะ โอเค ขอ 5 ใบนะคะ ให้กับชาวเมษเป็นไพ่สเกลไพ่ใบเนี้ยคือไพ่ Justice นะเพื่อนๆในสำหรับยิปซีนะคะ ไพ่ Justice มีชาวตุลเป็นชาวประจำไพ่ ซึ่งก็คือเป็นลัคนาราศีปัตตนินะคะ คู่ครองของคุณนะ คนเข้ามามีความเป็นโลกส่วนตัวสูงเนี่ยนะคะ แบบ Hierophant ขึ้นมาแบบเนี้ย เป็นคนจริงจังมากๆในการทำงานก็ได้ แล้วยิ่งควีนถือไม้เท้าขึ้นมาอีก ลักษณะเด่นของ Justice เลยนะ คือเป็นคนมีเพื่อนน้อยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่คนเข้าถึงยากก็ได้ อาจจะด้วยบุคลิกอะไรเขาบางอย่างเนี่ย คนจะไม่ค่อยกล้าที่จะเข้ามาคุยกับเขา แล้วยิ่ง Chariot กับ The Sun นะ ขึ้นมาอีกนะคะ ไพ่ใบที่2ขึ้นมา The Tree ค่ะ อยู่กันแบบร่มโพร่มไทรเกื้อหนุนถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ อยู่กันแล้วสุขกายสบายใจอยู่เย็นเป็นสุข ถ้าสังเกตนะชาวเมษไพ่ที่ขึ้นมานะคะ มันไม่ได้มีดาบนะ ขึ้นมาเลย การที่ไม่ได้มีดาบขึ้นมาหมายถึงว่าจะไม่ค่อยมีเรื่องให้ต้องระหองระแหงหรือทะเลาะกันสักเท่าไหร่ แล้วไพ่ใบที่ 3 นะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ The Birds ค่ะ การรอคู่การได้พบรัก Love Bird นะคะ ไพ่ใบนี้คือคู่แท้นะคะความหมายดีมากๆ แล้วไพ่ Crossroad เนี่ยไพ่ Crossroad เนี่ยมันคือเข็มทิศ มันต้องมีการเดินทางเปลี่ยนที่เปลี่ยนทิศอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณจะเดินทางหรือว่าเขาเดินทางก็ได้นะ แล้วมีการพบเจอกันนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมา The Bear ค่ะ เป็นคนอบอุ่นนะคะ เป็นคนจริงจังกับการทำงาน มีภาวะผู้นำสูง กลับมาบ้านเนี่ยเขาอาจจะนิ่งๆเงียบๆนะคะ มีคนเป็นคนมีโลกส่วนตัวอย่างที่บอก แล้วก็มีความอบอุ่นด้วยนะ วันนี้จบแล้วนะคะ กับชาวลัคนาราศีเมษ ถ้าพลังงานลบหรือว่าไม่ตรงกับเพื่อนๆ ทิ้งไว้หน้าไพ่นี้ได้เลยนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆนะคะ สิ่งดีๆ กลับบ้านไป วันนี้ขอบคุณค่ะ